ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประชุมมอบนโยบายผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดปทุมธานี ในกรณีที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ให้เข้ารับการรักษาหาเตียงให้ตามความเหมาะสม แล้วก็ให้คำแนะนำการปฏิบัติตนนะคะ อย่างถูกวิธี โดยห้ามปฏิเสธผู้ที่ติดเชื้อโควิดโดยเด็ดขาดนะคะ หากกรณีไม่สามารถรับผู้ติดเชื้อได้ให้ประสานงานต่อส่งไปยังสถานพยาบาลที่มีความพร้อมรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไป นอกจากนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็ได้สั่งให้เปิดศูนย์ call center โควิด สิบเก้า จังหวัดปทุมธานี เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ ให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยศูนย์นะคะจะเปิดให้บริการภายในสัปดาห์นี้ ณ อาคารศาลารักปทุม ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้นะคะ ในช่วงก่อนเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ สามารถที่จะติดต่อเบื้องต้นนะคะ ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ กด สี่ ค่ะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นได้